มาถึงข่าวดีบ้านฉันวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ถูกส่งมาจากชาวนาท่านหนึ่งค่ะ จากจังหวัดบุรีรัมย์เขาได้รับการแก้ไขปัญหาจากสภ.หนองไทร
ครับ อืม
แต่ข่าวดีจะเป็นยังไงนั้นไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ยายน่ะมาตากข้าวโรงพักนี่ ก็มีตำรวจอำนวยความสารวัตรอำนวยความสะดวกให้มีลานตากข้าวมีอะไร ไม่ต้องไปตากตามถนนหนทาง มันอันตราย สารวัตรโรงพักหนองไทรน่ะให้ความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคนไหนไม่มีที่ตากข้าวก็มาเลย มาจองคิวได้เลยแกเป็นคนเกษตรกรเต็มที่เลย พัฒนาด้วย ได้ใจประชาชนด้วย ค่ะ
แล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะ คุณป้าท่านเนี้ยเขาดีใจดีใจที่ชาวบ้านเนี่ยได้ที่ตากข้าวใหม่ไปตากในบริเวณสถานีตำรวจซะเลย เพราะทางพี่ๆตำรวจสารวัตรเขายินดียินดีที่จะบริการพ่อแม่พี่น้องฝากข้าวไว้กับตำรวจเนี่ยแหละค่ะ ทั้งปลอดภัยแถมว่างๆนะคะ มาเกลี่ยข้าวให้อีก โอ้โห คุณพี่ตำรวจวางปืนมาจับอุปกรณ์การเกษตรแบบเนี้ยเราต้องไปซอกแซกถามซะหน่อยแล้วละค่ะ ว่าไปไงมาไงคะเนี่ยถึงมีโครงการดีๆแบบเนี้ยค่ะคุณพี่
สวัสดีครั
สวัสดีครับสารวัตรปราดครับ
บ
ครับผม ปกรณ์ปัตโสธิยาภรณ์ครับสารวัตรสถานีตำรวจภูธรหนองไทร อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อ่า
อืมอยู่บุรีรัมย์แน่นอนเรื่องปลูกข้าวนี่ต้องยืนหนึ่งเลยล่ะบุรีรัมย์เขา
ถูกต้องแต่ผมถามพี่สารวัตรหน่อยครับว่าเพราะอะไรถึงมีโครงการให้ชาวนามาฝากข้าวไว้ที่โรงพัก
อย่างอย่างที่เราทราบกันดีนะครับช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวของชาวนาเกษตรกรครับทุกพื้นที่นะครับจะมีการทำนาเป็นส่วนใหญ่ในภาคอีสานครับโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ของโรงพักหนองไทรเราก็มีการเก็บเกี่ยวคือผล ปลูกข้าวทุกปีพอเกี่ยวข้าวเสร็จก็ต้องมีการเอาข้าวมาตากพอข้าวมาตากเนี่ยเกี่ยวพร้อมกันดำพร้อมกันปัญหาคือไม่มีที่ตากข้าวนะครับไม่มีแต่ข้าวก็เลยทำโครงการโครงการนะครับ
อ๋อ
ถ้าชาวบ้านหรือคนไหนไม่มีที่ตากข้าวถ้าถ้ามีที่ว่างพอเราก็จะจัดที่ว่างลานหน้าโรงพักให้มาตากข้าวได้นะครับ
เราโครงการนี้เริ่มทำมานานแค่ไหนแล้วเหรอคะ
อืม
โครงการที่ทำมามาตลอดทุกปีครับคือชาวบ้านก็รับรู้ข่าวสารนะครับก็มีมามามาเรื่อยมาทุกปีนะครับ
แล้วปีนี้จะทำไปถึงช่วงไหนแล้วครับ
ก็ตามตามที่คาดการณ์อ่ะประมาณก่อนปีใหม่เนี่ยชาวบ้านก็น่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วครับ
ชาวบ้านที่เขาเอามาตากบนถนนน่ะแล้วบางทีมันมีมอเตอร์ไซค์หรือว่าชาวบ้านที่เขาสัญจรผ่านไปมาแล้วไปลื่นแบบเนี้ยแล้วถ้าประสบอุบัติเหตุเจ้าของข้าวนี้มีความผิดใช่ไหมครับ
ครับมีความผิดครับมีความผิดตามกฎหมายครับ ก็ต้องรับผิดชอบคนที่บาดเจ็บนะครับต้องดูแลกันไปนะครับแต่ว่าก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ
อ๋อ
ชาวบ้านตากข้าวเราก็อาจจะมีการอารมณ์อร่วยให้ตากข้าวในพื้นที่ที่รถไม่ใช่เส้นทางหลักที่ถนนที่ในหมู่บ้านครับแต่เส้นทางหลักเรามาเราเรามาเรามาให้ตากเลยครับก็เลยในพื้นที่ของผมเนี่ยก็ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นการประชาสัมพันธ์ ตามหมู่บ้านตามชุมชนด้วยการตากข้าวแนะนำว่าการตากข้าวนะครับไม่ควรตากบนท้องถนนถ้าจำเป็นจริงๆก็ตากข้าวให้มีสัญลักษณ์บอกบอกว่าจุดตรงนี้ตากข้าวนะอะไรนะนะครับแล้วก็ถ้าใครไม่มีไม่มีที่ตากก็แนะนำมาที่โรงพัก
อืม
อ๋อไม่ต้องกลัวหายด้วยเพราะพี่ๆตำรวจดูแลอยู่
ครับผมครับมีเจ้าที่ดูแลตลอดที่ชั่วโมงครับ
โถ
โอ้แล้วพอได้เริ่มโครงการนี้แล้วชาวบ้านสนใจมากขนาดไหนล่ะคะ
ก็สนใจพอสมควรครับช่วงนี้ก็มีการ มามามาติดต่อที่โรงพักว่ามีพื้นที่ว่างหรือเปล่าตรงนี้รถเกี่ยวข้าวลงมาหลายคันแล้วไม่มีที่ตากก็เขาเขาจะพูดคุยกันเองว่าใครตากคนไหนอะไรก็ประสานงานกันเองครับแต่เราก็มีที่อำนวยความสะดวกแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกวันเวลานะครับ
ดีเนอะ
พื้นที่ที่ให้ชาวบ้านยืมใช้อ่ะมันพื้นที่กว้างประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณพอสมควรนะครับรถคือถ้ารถเกี่ยวข้าวก็มาประมาณสัก สามสี่คันรถได้นะครับรถรถหกร้ถใหญ่
โอ โอเค
ก็
เป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้เต็มที่เลย
สารวัตรค่ะนอกจากช่วยชาวบ้านตากข้าวแล้ว ทางคุณตำรวจยังช่วยบริการชาวบ้านอย่างอื่นอีกไหมคะ
อ๋อนอกจากชาวบ้านตากข้าวก็ก็ช่วยกันเกลี่ยข้าวเกลี่ยข้าวนะเกลี่ยข้าวชาวบ้านเลยครับถ้าถ้ามีนกมากินเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกลูกน้องให้ดีดหูนกไปเลยนะครับ
อ๋อ
นี่ได้สักตัวยังคะ
ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ได้สักตัวนกบินหนีก่อนครับ
พี่ปรัชครับทำไมตำรวจที่สภ.หนองไทรดูจะเข้าอกเข้าใจชาวนาจังเลยครับ
อ๋อคือคือคือบ้านผมทุกตัวตัวผมก็เป็นชาวนาครับเลยเข้าใจชาวนาเหมือนกันนะครับผม
โอ้
อ๋อโถน่ารักจังเลยอ่ะ
บ้านชาวนาเหมือนกัน
คุณผู้ชมคะที่พี่ๆตำรวจเขามาช่วยดูแลช่วยเกลี่ยข้าวไม่ได้ทำให้ข้าวแห้งสนิทอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมพี่น้องชาวบ้านหนองไทรยังพลอยใกล้ชิดกับตำรวจไปอีกทีนี้ล่ะค่ะการร่วมมือร่วมใจก็เพิ่มมากขึ้นดีสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
อืม
อืม feedback เป็นยังไงครับมีชาวบ้านมามาขอบคุณเอาน้ำเอาท่าเอาขนมเอาอาหารอะไรมาให้พี่ๆตำรวจไหมครับ
มีบ้างครับมีมีมาตลอดแล้วครับเนี่ยวันนี้ครับวันนี้ก็ก็เหมือนเหมือนได้ข่าวดีชาวบ้านที่มาตากข้าวสีข้าวมาให้หนึ่งหนึ่งถุงปุ๋ยนะครับก็ดีเป็นข้าวกล้องด้วยเออก็ขอบคุณครับเอาสีข้าวมาให้มาครับผม
แล้วสุดท้ายนี้เลยครับพี่ปัดอยากจะบอกอะไรกับชาวบ้านที่พี่ดูแลอยู่บ้างไหม
ก็อยากจะฝากนะครับถึงชาวบ้านช่วงนี้นะฤดูฤดูการเก็บเกี่ยวกับการตากข้าวบนท้องถนนต้องให้ระมัดระวังครับให้มีสัญญาณไฟวับวาบแล้วก็มีคนนอนเฝ้าอยู่นะครับแล้วก็ทางร่วมทางแยกไม่ควรจะตากนะครับไม่ควรจะตากแต่ถ้าท่านใดไม่มีที่ว่างโรงพักหนองไทรนะครับยินดีต้อนรับเสมอทุกวันเวลานะครับช่วยเกลี่ยข้าวด้วยนะครับช่วยเก็บข้าวด้วยนะครับ
<laughs> ยังไงก็วันนี้ต้องขอขอบคุณสารวัตรปัดมากๆนะครับที่มาให้ข้อมูลแล้วก็ให้ความน่ารักอย่างนี้ทำให้เห็นเลยนะว่า
อืม
ตำรวจไม่ใช่ที่ที่น่ากลัวอีกต่อไปโรงพักไม่ใช่หน้าที่ที่น่ากลัวอีกต่อไปวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคร
ใกล้ชิดประชาชนมาก
ขอบคุณ
ับ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับ
และเรื่องราวใจฟูยังไม่จบเท่านี้นะคะ ช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงเล่าดีๆหน่อยกับข่าวสร้างรายได้ให้กับทุกคนค่ะ จะสนุกขนาดไหนช่วงหน้ามาชมกันค่ะ